ฮัลโหลครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำไฟเลี้ยวนะครับ อย่างข้างต้นที่ผมทำไว้แล้ว ก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวแบบเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็คือก็ใครอยากทำก็ทำได้นะ เดี๋ยวผมสอนมา ขั้นแรกคุณต้องมีโปรแกรมแรก Photoshop นะครับ ก็จะเป็น Photoshop อะไรเนี่ย Photoshop CC นะครับ แล้วก็คือตรงเป็นตัวรถของ All New D-Max นะครับ คลิปนี้ไม่รู้นานหรือเปล่า แต่ผมว่านานน่าดู นี่ครับ All New D-Max อันนี้ผมได้เปลี่ยนไปแล้ว ผมจะทำให้ดูคร่าวๆก่อน ไม่ยากครับ ไม่ยาก นี่ครับ เปลี่ยนเป็นสีขาว สีขาวนี่คือไฟเลี้ยวนะครับ เปลี่ยนสีขาว แล้วก็เวลาเปิดไฟมันจะเป็นสีฟ้า โอเค ขั้นแรกก็คือ คุณเข้าไปที่ เปิด Edit Mode เข้าไปที่นี่ กด Export as Texture แล้วก็ PNG แล้วก็เลือกที่เก็บเลยครับ คุณจะเก็บไว้ที่ไหน ผมเก็บไว้ในดี ผมเก็บเรียบร้อย ก็ลองเข้ามาดูในดีนะครับ ในดีผมเซฟไปเป็นตัวนี้ เข้ามาดูเห็นป่ะครับ มันก็จะมีพวกนี้หลายๆอย่าง จะมีหลายๆอย่างรวมกัน ก็จะมีพวกไฟเลี้ยวนี่ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยว อันนี้มันบัง นี่มี อันนี้คือไฟเลี้ยวปกติ อันนี้คือไฟเลี้ยวเปิดนะครับ นี่ไฟเลี้ยวเปิด นี่ไฟเลี้ยวปกติ เอ้ย หมายถึงว่า อันเนี้ยคือยังไม่เปิดไฟ อันนี้เปิดไฟแล้ว โอเค ก็จะมาถึงช่วงสอนทำกันเลยนะครับ เข้าใหม่แล้วกัน Photoshop เปิดขึ้นมา ไฟล์ New เรื่องอันนี้เป็นตัวข้างล่างสุดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ไว้ก็กด Open เปิดไฟล์ที่คุณเก็บไว้นี้ไว้ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา สอนเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆ นี่นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือยังไฟยังไม่เปิด ก็เป็นตัวนี้ แล้วคือว่าเราต้องการอยากจะเปลี่ยนตัวไฟเลี้ยวตัวนี้ ตัวไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็กดอันนี้ คลิก2ครั้ง เอ้ย คลิกผิดซะละ โทษทีครับ ปิด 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 โทษที โทษที รีบไปหน่อย เอาใหม่ ใช้เป็นตัวนี้ ทำไมเป็นสีนี้นี่ ทำไมเป็นสี อ๋อ อันนี้โทษทีครับ เป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ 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 ตัวจี ตัวจี ขออภัยจริงๆครับ ขออภัยจริงๆ พอดีเพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรกผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนี่กดเข้าไป2ครั้งปึ๊บปึ๊บให้มันคุมดำทั้งหมดคุมปุ๊บกดตัวนี้ปึ๊บลากลงมาใส่ layer ที่เราทำไว้ตอนแรก ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูทางขวามือตรงนี้ คลิกขวา blending option แล้วก็ color เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็เลือกสีตามที่คุณต้องการผมจะเอาเป็น ต้องไฟปกตินะครับ ผมดูมาแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะไม่ดู นี่ไฟตัวรถนะครับ มันจะเป็นแบบออกขาวๆก่อนนะครับ ถ้ายังไม่เปิดไฟนะ เป็นสีขาว เราก็ต้องทำสีขาวก่อน นี่สีขาวปุ๊บ เป็นสีขาวใช่ไหมครับ ได้แล้วสีขาว พอได้ปุ๊บ อันนี้ทำไง อันนี้ก็ ไปทิ้งไปก่อน ก็จะเหลืออยู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัวเมื่อกี้ขึ้นมาใหม่นะฮะ คือตัวนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นตัวนี้มาใหม่ปุ๊บ กดนี่ที่เราทำไว้ ลากเข้าไป ใส่ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บให้มันเข้าร่างของมัน โอเค เข้าร่างปุ๊บ เรียบร้อยถือว่ามันโอเคแล้วแหละ ผมก็กด save save as ไป แล้วก็ เปรียบปรับตรงนี้นะครับ ถ้าคุณปรับผิดนี่จบนะครับ คือทำอะไรไม่ได้ ต้องปรับเป็น PNG PNS นะครับ ก็เป็น PNG PNS แล้วกดเซฟลงไปนะครับ เซฟไปที่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณครับ นี่ผมเซฟไปแล้ว โอเค ดูกัน นี่ ผมเซฟไปแล้ว มันก็คือจะเป็นตัวนี้อันนี้มันเป็นสีฟ้านิดหน่อย ถึงวิธีการลงนะครับ คือนี่เราได้ไฟสีขาวแล้วนะ ถึงการลงแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ พอเข้ามาเรียบร้อยปุ๊บเราก็เลื่อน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 หา คืออยู่ใน OpenIV แหละคุณอย่าต้องฟังไปช้าๆนะครับหรือ stop ได้ นี่ก็ Vehicle Light ก็คือที่เราทำไว้ แล้วก็กด Replace แล้วก็เอาที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คืออันนี้ใช่ไหมล่ะ ก็คือแต่นี้ผมทำไว้แล้ว ก็กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้มานะครับคุณก็กดเซฟไว้ เซฟ รอแป๊บนึง ต่อไปก็จะทำเป็นไอ้นี่นะฮะ ปิดปุ๊บปุ๊บ ต่อไปจะทำ แบบเปิดไฟ ไฟเลี้ยวเปิดนะครับ มาที่ Photoshop เหมือนเดิม อันนี้ปิดทิ้งไปเลย ปล่อยมันไป ช่างมัน คือตอนนี้สมมติไฟเราก็ยังเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ แต่คือว่าตัวนี้ หมายถึงว่าไอตัวเวลาไม่เปิดไฟยังเป็นสีขาวนะ ยังโอเคนะ ต่อไปก็จะทำให้มันเป็นสีฟ้ากันเวลาเปิดไฟนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยว Open ขึ้นมา เอาอันที่มันมีไฟ นี่ อันนี้คือเปิดไฟแสงจ้านี่ครับ มันก็จะจ้าอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิมทำที่เราทำไว้ ปิดปิดปิดทำที่เราทำไว้ Open New นี่เหมือนเดิมนะ ปรับเป็นตัวนี้นะ โอเค ต่อไปเข้ามาตัวนี้ นี่หยิบนี่ปึ๊บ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  เฮ้ย กดผิดซะแล้ว กดเหมือนเดิมให้มันคุมแค่ตรงนี้นะครับ แล้วเรากดนี่เลื่อน ลากมันเข้าไป โอเค พอลากมาอย่างนี้ปุ๊บ เหมือนเดิม น่าจะจำกันได้ แล้วก็ color ปุ๊บ ปุ๊บ คราวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินตามใจคุณ หรือจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็กดให้มันไอ้นี่ไปก็ได้ ไม่ต้องอะไรมาก นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็กดอันนี้เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนเข้าไป ลากมันลงไป ชึบ ปึ๊บ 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 อย่างนี้ ปุ๊บ เซฟไฟล์ เซฟไปที่ไหนแล้วแต่คุณ เราเซฟไปแล้วของผมเป็นไฟล์นี้ Vehicle Light On นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวปิดนี่ก่อนโอเค ลงเหมือนเดิม ก็มาที่นี่ เลื่อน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 ลงมา นี่ครับ Vehicle Light On แล้วคุณก็ใส่ Vehicle Light On ของคุณไป นี่ปุ๊บ มันก็จะได้ อยู่ไหนเนี่ย นี่ แล้วคุณก็กดเซฟไปเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ ไม่ยาก แล้ว แต่ผมเข้าเกมไม่ได้นะ เข้าเกมมันจะทำให้ตัวอัดมันแหลก แต่คือมันได้แน่นอนครับ รูปก็อย่างเป็นที่เห็นก็ เวลายังไม่เปิดไฟนะครับ ยังไม่เปิดไฟจะเป็นสีขาวนะ ตัวนี้จะเป็นสีขาว เดี๋ยวรูปไปไหน เฮ้ย ผิดรูป อันนี้ไปบึ้นมา ขอหารูปแป๊บหนึ่งที่ทำไว้เมื่อกี้ ไปไหนแล้วเนาะเนี่ย ถ้ายังไม่เปิดไฟจะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเปิดไฟแล้วจะเป็นสี มันเป็นสีม่วงนั่นแหละ คือผมใส่สีผิดมั้ง ก็คือจะเป็นอย่างนี้แหละครับ โอเค ก็จะเล่นเกมก็ขอให้เล่นอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกกันมาได้นะ คือเฟซเก่าผมมันหายไปไหนไม่รู้ ผมก็เลยต้องลงเฟซนี้นะฮะ โอเค ถือว่าได้นะครับ ตามอย่างที่คิดก็ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อันนี้สำหรับการเปลี่ยนไฟ สำหรับตัวรถนะครับ เป็นของ Random DC นะครับ คือเสียทำรถประจำประเทศไทยเรานะครับ นี่ อันนี้ผมลงให้สำหรับคนที่เขารู้นะครับ ว่าลงเป็นนะ ว่าลงรถเป็นแต่อยากทำไฟเลี้ยว โอเคสำหรับวันนี้ Artist Gamer ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งอีกทีนึง ขอฝากกด Subscribe YouTube นิดนึง นิดนึงนิดนึง ฝากกด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ นี่ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ